มาพบเลขดับบนเลขดับล่าง อี พี ที่สิบ ของงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดนะครับ พบกับช่องตะวัน ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมกันนะครับที่ คอยฝาก คอมเมนต์มา คอยสอบถามมานะครับให้กำลังใจกันในหลายๆอย่าง เรามารับชมกันนะครับ สำหรับสไลด์แรกนะครับหน้าแรกเป็นเลขดับหลักสิบหน่วยบนเท่านั้น เลขดับในสองตัวบน ของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้หนึ่งดับที่หลักสิบหน่วยบน สลากออกเก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า หก ห้า สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิติในใบนะครับดับผ่านมาแล้วสิบสามงวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้อาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ ให้ห้าให้ห้าดับที่หลักสิบหน่วยบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักสิบหน่วยบน รอบนี้มาดูเลขดับหลักสิบหน่วยล่างกันนะครับ หรือว่าเลขดับล่างทุกหลัก ของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ ในงวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ดับล่าง สลากรัฐบาลออกหกสามดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูในสิบเอ็ดงวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไปหนึ่งงวด และดับล่างผ่านได้สิบงวด สำหรับวันนี้อาจารย์โกสัมพี ให้เก้าให้เก้าดับล่างทุกหลัก หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ ซึ่งจะเป็นเลขดับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน ไม่น่ามาใน สามหลัก ของ อาจารย์เวียงพิง สองงวดที่ผ่านมา ดับบนผ่านได้หนึ่งงวดนะครับ ดับหลุดไปหนึ่งงวด งวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุดนะครับ ให้หกดับบนดับหลุดไป สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิง ให้เก้าให้เก้าดับบนทุกหลัก ให้เก้าดับในสามตัวบน หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับหลักสิบหน่วยล่างกันนะครับ เลขดับล่างทุกหลัก ของอาจารย์เวียงพิงเหมือนเดิม ในงวดที่ผ่านมานะครับ ดับหลุดไปนะครับ ก็ดับหลุดเหมือนเลขดับบนนะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งงวดก็สามารถดับล่างผ่านนะครับ ให้หนึ่งดับล่างดับผ่าน งวดล่าสุดให้หกดับล่างก็ดับหลุดไป สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิง ให้หกให้หกดับล่างทุกหลัก ให้ดับเหมือนในงวดที่ผ่านมา ต่อไปมาดูดับแต้มล่างกันนะครับ แล้วนำแต้มล่างไปเจาะเป็นเลขดับสองตัวล่างสิบชุด ไปและกลับ ของอาจารย์เวียงพิง สองงวดที่ผ่านมา สามารถดับแต้มล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดเลยนะครับ ในงวดล่าสุดให้เจ็ดดับแต้มล่าง สลากรัฐบาลออกเท่ากับแต้มเก้าสามารถดับแต้มล่างผ่าน สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิง ให้แต้มแปดให้แต้มแปดดับแต้มล่าง เลขดับก็จะมีศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สาม หก สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ ต่อไปเป็นเลขดับบนทุกหลัก เลขดับในสามตัวบนของแอด pimmy แอดนำสถิติมาให้ดูเพียงสองงวด ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา งวดแรกให้แปดดับบนดับหลุดไปนะครับ แต่ว่าในงวดล่าสุดให้เจ็ดดับบน สลากออกแปดหกห้าสามารถดับบนผ่าน สำหรับวันนี้แอด pimmy ให้หนึ่งให้หนึ่งดับบนทุกหลัก ให้หนึ่งดับในสามตัวบนไม่น่ามาในงวดนี้นะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบน รอบนี้มาดูเลขดับล่างทุกหลักนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามาในสองตัวล่าง ของแอด pimmy เหมือนเดิม ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา ดับล่างผ่านได้หนึ่งงวดนะครับ งวดที่ดับผ่านก็คืองวดวันที่หนึ่งสิงหาคม แต่ว่าก็ดับหลุดไปหนึ่งงวด งวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุดนะครับ ให้หกดับล่างดับหลุดไป สำหรับวันนี้แอด pimmy ให้หนึ่งให้หนึ่งดับล่างทุกหลัก จากนั้นเรามาดูเลขดับหลักหน่วยบนกันนะครับ จะมีสองแอดด้วยกัน ซึ่งเป็นเลขดับหลักหน่วยบน ของแอดจีรนันท์ และของแอดคนโคราชนะครับ งวดที่ผ่านมา ให้สองกับสี่ดับที่หลักหน่วยบน ห้ามาอยู่หน่วยบนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง เลขดับหลักหน่วยบนของแอดจีรนันท์ ดับหลุดไปสามงวดสีแดงๆนะครับ ส่วนของแอดคนโคราชดับหน่วยบนหลุดไปสองงวด สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ ให้สามดับหน่วยบน ส่วนของแอดคนโคราช ให้ห้านะครับให้ห้าดับหน่วยบนเท่านั้น จากนั้นเรามาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ เป็นเลขที่มายากนะครับไม่น่ามาในสองตัวล่าง ของแอสตังพาปังรวย งวดที่ผ่านมาให้แปดดับล่าง สามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สามสิบห้า งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไปสี่งวดนะครับ ดับหลุดไปสี่งวด แต่ดับผ่านได้ สามสิบเอ็ด งวด สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวย ให้แปด ให้แปด ดับล่างทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับล่างทุกหลัก รอบนี้มาดูชุดดับสองตัวล่างกันนะครับ เป็นเลขดับล่างที่ไม่น่าลงทุน ให้มาสิบชุดด้วยกัน เป็นเลขดับตรงๆนะครับ ของแอสตังพาปังรวย แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับชุดสองตัวล่างหลุดไปหนึ่งงวด ดับผ่านได้สิบสองงวด รวมเป็นสิบสามงวด สำหรับนี้แอสตังพาบางรวยให้ชุดดับสองตัวล่างสิบชุดตรงๆ มีเลขดับ สี่เจ็ด เก้าสอง หกสาม เจ็ดหก แปดเก้า ห้าศูนย์ หนึ่งสี่ สามสี่ ศูนย์ห้า สองหนึ่ง นะครับ สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง อี พี ที่สิบ มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน คลิปต่อไปแอดจะอัพเลขดับให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกท่าน คลิปนี้แอดต้องขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ